ได้ยินเสียงดังตึมตึมแอวกะกึงอยากบรรเลงอาการเป็นจังอยากเก่ง
เด็กๆไปเต้นค่ะ เด็กๆไปเต้นตรงนู้นค่ะ
ชิมอันนี้เลยชิมอันนี้
ไปเต้นตรงนู้นค่ะ ไปเต้นตรงนู้นค่ะ เร็วๆค่ะ
ชิมไปชิมไปเนี่ย
ไปเต้นกับน้องเร็วๆค่ะ ไปเต้นตรงนู้น
ใจคือการจักว่าแอวคอยเป็นหยัง หรือว่า
เต๋เข้าไปเต้นกับน้องดีๆ
นอนควายต่ำแต่ปีก่อน แอวลันปัดลันปัดลันปัดแอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงแอวมันลัน เสียงดัง
นี่